วันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรม สิบสี่ ค่ำ เดือน หก ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงาน ช่วงนี้บรรยากาศการทำงานค่อนข้างสบายๆนะคะ ไม่เครียดมากไม่กดดันมาก ถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางจะดีมากๆเลยค่ะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับโลจิสติก นำเข้าส่งออก คนที่ทำงานอิสระเป็นฟรีแลนซ์จะค่อนข้างดี ส่วนคนที่เป็นเซลล์หรือเป็นพนักงานขาย ให้เน้นเดินสายออกไปเจอกับลูกค้านะคะ จะเป็นผลดีกับงานมากกว่านั่งอยู่ที่ออฟฟิศค่ะ ในเรื่องของการเงิน สถานการณ์ช่วงนี้ไม่ค่อยดีนักนะคะ เพราะอาจจะมีภาระทางการเงิน ก่อนหน้านี้ที่เราเคยสร้างไว้ เป็นหนี้มาจ่อหลัง ตามติดเราตลอดสร้างความเครียดให้กับเราไม่น้อย ถ้าเราเป็นหนี้ใครจะถูกทวงถามนะคะ แต่ถ้าใครมาขอหยิบยืมเงินช่วงนี้ ถ้าหากเราให้ยืมก็มีโอกาสที่จะไม่ได้คืนนะคะ เพราะฉะนั้นใครมาหยิบยืมเงินในช่วงนี้ไม่ต้องให้นะคะ มีโอกาสโดนชักดาบค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะต้องอยู่คนเดียวค่ะ ยังไม่มีใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะ แต่ชีวิตของตัวคุณเองอะรู้สึกมีความสุขกับการใช้ชีวิตไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร เพราะฉะนั้นช่วงนี้แนะนำให้อยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้อารมณ์ติดๆ เหมือนมีโลกส่วนตัวสูงอะอยากจะอยู่คนเดียว อยากจะดูซีรีส์คนเดียว อยากจะฟังเพลงคนเดียวชิลๆ ไม่มีความรู้สึกที่อยากจะจีจ๋ากับแฟนมากเท่าไหร่ รู้สึกไม่อยากที่จะหวานแหววกับแฟนมากเท่าไหร่ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ชีวิตแบบติดๆมากแบบนี้ล่ะค่ะ ถ้าคู่ของเราไม่เข้าใจเราอะค่ะ มันจะเกิดปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากที่จะทำอะไรคนเดียว อยากช่วงนี้อยากจะดูหนังคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกเขาให้เขาได้รับรู้ด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะงงว่าอ้าวเป็นอะไร เขาทำอะไรผิดทำไมรู้สึกแบบไม่ให้ความสำคัญกับเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังในเรื่องของอาการปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่อะค่ะ หรือประมาณปวดบั้นเอวทั้งหมดนี้เลยนะคะ ในส่วนของผู้หญิง ถ้าท่านใดนะคะ ต้องบอกว่าท่านใด ถ้ามีปัญหาในเรื่องของเต้านมหรือมดลูกอยู่แล้วเนี่ย เขาบอกว่าต้องอยู่ในความดูแลของหมอด้วยนะคะ เผื่อว่าสิ่งที่เคยเป็นอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ในช่วงของเต้านมหรือมดลูกเนี่ย มันจะกลับย้อนกลับมาเป็นอีกนะคะ โชคลาภ โชคลาภได้มาจากความเสน่หาค่ะ หรืออาจจะมีโชคลาภแบบมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ซื้อของขวัญให้นะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลขสองกับเลขแปดนะคะ